สวิตอยู่อันดับ 17 นะครับ ฟอร์มหลังต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ถึงแม้นัดที่แล้วจะแพ้ทีมอย่างทางด้านแมนยูมาก็ตามนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเรียกได้ว่าผลงานดีครับชนะทางวูฟมา 5-3 แล้วก็มีชนะทางด้านเลตันโอเรียนได้ด้วยนะครับในบ้านยังพอเชื่อใจได้ ส่วนทางฝั่งอิปสวิชครับ 5 เกมหลังสุดแม่งไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 2หลังสุดแพ้รวดด้วยครับคือเป็นการแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน 0-2 แล้วก็มีแพ้ทางด้านเวสต์แฮม 1-4 เรียกได้ว่านอกบ้านในบ้านก็ยังเชียร์ไม่ได้สำหรับอิปสวิชนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านด้วยนะครับและสภาพทีมค่อนข้างพร้อมครับตัวรุกอย่างทางด้านโยอันบิซ่ารวมถึงตัวเก่งอย่างไบอันบูโมพร้อมลุย รวมถึงมิเกลดามสการ์ด playmaker เดนมาร์กนะครับเชื่อว่าน่าจะบทชนะอิปสวิชได้ไม่ยากอิปสวิชตอนนี้มีผู้เล่นเจ็บถึง 4-5 คนนะครับเพราะนั้นกระทบต่อสภาพทีมแน่นอนดังนั้นวันนี้เงื่อนไขแค่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดชนะเหนือกว่า 0.75 แค่ชนะก็ได้เฮแล้วเน้นๆวันเสาร์จัดไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับชนะแน่นอนและจะยิงขาดด้วยครับ